และภายในคลิปนี้นะครับผมได้ทำการท้าทายตัวเองโดยการเล่น mod pack ที่มีชื่อว่า The Fog A Horror Experience นั่นเองนะครับคุณผู้ชมแต่ถ้าเล่นธรรมดาเนี่ยมันก็จะธรรมดาเกินไปมันจะน่าเบื่อไปสำหรับช่องเรานั่นเองนะครับคุณผู้ชมผมได้เพิ่ม mod Life Drain เข้าไปนะครับที่ทำให้เราตายได้แค่10 ครั้งเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมและผมจะต้องฆ่าปีศาจใน mod pack นี้ให้ได้อย่างน้อย3ตัวผมจะทำได้หรือเปล่า เชิญรับชมครับ ก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะกลับมาในเกมอีกรอบหนึ่งนะครับก็โอ้โหมืดไปหมดเลยนะครับก็ตามภารกิจที่ผมจะทำเลยนะครับคุณผู้ชมก็นั่นแหละนะเฮ้ย3ตัวผมจะตายหรือมันจะตายผมตายได้10รอบนะครับคุณผู้ชมก็คือแบบว่าถ้าผมตายหัวใจข้างล่างมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะมันก็จะเพิ่มความยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคือแบบว่าไม่ใช่ตาย10รอบแล้วแบบเลือดยังเต็มอยู่10รอบนะครับผมคือแบบว่าถ้าเราตายแล้วเนี่ยเลือดเรามันก็จะลดไปด้วยนั่นเองนะคุณผู้ชมเข้าใจใช่ไหมเข้าใจเลยเนาะ <laughs> โอเค โอเค มึงเอากูเลยเหรอ พี่ ยังมันเอากูแล้ว จะมาดู กูเพิ่งตัดมาอยู่เลยใจเย็นดิโอ้โห มันตามเปล่าวะ ผมขอไปก่อน คือพวกนี้มันแพ้น่ะ โอ้ยใจเย็นดิกูยังไม่ทำอะไรเลย กูเพิ่งขุดหินมาเองนะเพื่อนใจเย็นนะ โอ้ยอย่าตามมานะ หวังว่า กูเล่น hardcore นะเว้ย อุ้ยแกะสวยงาม คือผมเวลาจะสร้างบ้านเนี่ยทำเลมันจะต้องอยู่ตรงน้ำนะคุณผู้ชม เสียงอะไรวะไม่มีนะ คือทำเลมันต้องอยู่ตรงน้ำนะคุณผู้ชมเพราะว่าไอ้พวกนี้มันแบบว่ายน้ำไม่เป็นนะมันโง่นะครับคุณผู้ชม นี่แหละตรงนี้ว่างโอ้โหแล้วมีแกะให้เราด้วยสวยงามมากนะครับคือพอเราได้หินมาแล้วเนี่ยผมก็บอกเลยว่า แกไม่จำเป็นอีกแล้วฉันไม่เล่นแกอีกต่อไป <laughs> ไปฉันไม่เล่นแกอีกต่อไปนะแล้วก็มาเล่นที่ขุดหินดีกว่าครับ คือผมบอกเลยว่า วิธีการจัดการ <laughs> วิธีการจัดการมันเนี่ยก็ไม่ยากเท่าไหร่นะคุณผู้ชม ใจเย็นครับพี่ วิธีจัดการมันก็ไม่ยากเท่าไหร่แค่แบบใช้โล่แล้วก็ตีมันก็น่าจะได้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะต้องแบบรีบไปเอาเหล็กเอ้ยแต่ผมว่าเรารีบสร้างบ้านก่อนดีกว่าเหล็กนี่อาจจะยังไม่ต้องจำเป็นนะครับเดี๋ยวเรารีบสร้างบ้านกันก่อนแล้วทำไม แถวนี้มันไม่มีไม้เลยวะ โอ้ต้องไปตัดไกลๆนู่นเลยเหรอโอเคเดี๋ยวไปตัดไม้ก่อนแล้วนะ เฮ้ยทุกคนผมเจอ อะไรบางอย่างข้างหน้าครับ เราจะไปสำรวจเลยดีไหม จะโซนเลยดีไหม โอ้ยมันดูอันตรายวะ <laughs> ผมยังไม่สำรวจแล้วกันนะเดี๋ยว ค่อยๆกลับมาสำรวจแล้วกันนะครับมันดูอันตรายอ่ะคือแบบว่าคือมันดูไม่ปลอดภัยอ่ะครับมันเหมือนยานรบอ่ะ <laughs> อุ้ยสวยดี ขออนุญาตเลยนะเพื่อน ตกใจโอ้ <laughs> คือผมไม่ได้ลง mod ปืนมานะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะง่ายเกินไปไงคุณผู้ชมผมก็เลยแบบว่า เอาแค่แบบเพียวๆเอาแบบลง mod พวกดาบอะไรอย่างนี้มาอย่างเดียวนะคุณผู้ชมเนี่ยไอ้พวก mod เสียงอะไร คือตรงนี้มันไม่มี ไม่ใช่ ผมว่าผมต้องรีบขุดหรือต้องรีบไปวะ ชิบหายแล้วเราจะวิ่งไม่ได้คุณผู้ชม ผมว่าเรารีบขุดเรารีบกลับดีกว่านะ มันไม่มีแกะไม่ใช่หรอตรงเนี้ย ไม่มีอะไรนะ โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างบ้านกันเลยครับผมขอเอาเป็น บ้านเหลี่ยมๆก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือ Minecraft มันต้องเหลี่ยมอยู่แล้วอะขอให้รอดอะนะครับ คือสร้างอย่างไรก็ได้ขอให้รอดไว้ก่อนตอนนี้นะ ผมคิดไปเองนะมันไม่มีตัวอะไรหรอกมั้งนะคิดไปเองครับ คือนายคิดไปเองนะไลเนอร์นะ นั่นกูไม่ได้คิดไปเอง มันมีเสียงชาวบ้านมาครับพี่ กูต้องรีบสร้างบ้านให้ไวที่สุด คือผมต้องรีบสร้างบ้านให้ไวที่สุดครับตอนนี้
2,000 years later.
โอเคบ้านเราน่าจะเสร็จทันมืดพอดีครับคุณผู้ชมแต่บ้านเราไม่มีกระจกอะดิตอนเนี้ยให้ตายเหอะเดี๋ยวเราเอานี้เผาก่อนเอาเหล็กเผาก่อนคุณผู้ชมเพราะว่าเราจะได้ทำโล่มาคือโล่นี่ค่อนข้างจะเป็นของที่แบบว่าสำคัญมากๆเลยนะคุณผู้ชมคือแบบป้องกันได้เลยนะแบบพึ่งพาได้เลย โอเคเดี๋ยวผมจะไป เอาทรายมาทำกระจกละกันนะ ยังใช่ไหม เฮ้ยเสียงอะไรวะ ยัง ให้กูตั้งตัวก่อน วางกระจกคือ วางกระจกคือ จึ๊บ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 โอเค โอ้ยมีกระจกแล้วเว้ยรู้สึก สบายใจขึ้นมานะครับ เรามีบ้านแล้วภารกิจแรกเราเสร็จแล้วคนเรามีบ้านแล้วเดี๋ยวภารกิจต่อไปผมว่าพรุ่งนี้เราต้องไปลงถ้ำกันนะคุณผู้ชมเฮ้ยเอ้ยลืมเลย นั่นแต่ มันไม่ใช่ละคือมันไม่ใช่เสียงปกติผมรู้เลยคุณผู้ชม โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ แม่ เฮ้ยผมว่าเรายังฆ่ามันไม่ได้เว้ย นะคือเราต้องมีดาบดีๆก่อนผมว่าผมจะ คราฟดาบอันนี้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยอันเนี้ยไม่อันนี้ก็อันนี้นะถ้าเราหาไดมอนด์ได้ก็จะอาจจะเป็นอันนี้นะคุณผู้ชมเพราะว่ามันตีแรงมากทีละ13เลยคุณผู้ชมวันนี้ก็ทีละ11เลยนะคุณผู้ชมคือถึงมันจะ ฟันช้าแต่ก็ได้อยู่นะครับ อะไรเอาแลคคูโน่ ดูฮีโร่บายโดเพื่อน โอเคทุกคนตอนนี้เช้าแล้ว พร้อมกันแล้วใช่ไหมทุกคน พร้อมที่จะรับความจริง ว่าเราต้องไปลงถ้ำ โอเค เดี๋ยวก่อนไปลงถ้ำผมขอ อนุญาต มาเร็ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ โหเนี่ยมันว่ายน้ำมันอ้าวมาดิ มาดิเพื่อน <coughs> มาดิเพื่อนมาดิไหวเปล่าเฮ้ยเฮ้ยชนชนชนไอ้น้อง เฮ้ยค่าสติผมลด อู้อู้ อู้มาเอามัน ตีผมทีเดียวเกือบตายเลย โอเคคุยยังสู้ไม่ได้เราต้องมีชุดเกราะก่อนคุณผู้ชม ไปสักทีมึงอะโอเคเดี๋ยวเราจะ โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ มันตีผมทีเดียวเกือบตายครับคุณผู้ชมโอ้โหมันจะเวอร์เกินไปบ้า damage มึงนะเพื่อนนะ กูจะฆ่ามึงได้ไหมเนี่ย กูจะฆ่ามึงได้ไหมเฮ้ย ไอหนึ่งไอสอง วิเหล็กเจอเหล็กแล้วครับทุกคนสองอัน วิสองกองสวย โอ้ ว้าว กูต้องวิ่งไปหาน้ำ กูต้องวิ่งไปหาน้ำด่วนๆมาไหม โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไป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  โอ้ โอ้เสียงดังเสียงดังแป๊บผมบอกก่อนนะ โอ้ เออ เออ ไอ้สองโอ้ไปแล้ว โอ้ผมว่าผมต้องทำเรือไว้นะคุณผู้ชมคือ เราอยู่ในน้ำก็ไม่ได้ครับสติแม่งลดโอ้โห กูถามจริงชีวิตนี้มึงจะไม่เล่นน้ำเลยไหมฮะ เฮ้ยเสียงใครเดินวะ มี นั่น มีเสียงคนเดิน มีเสียงคนเดินจริงคุณผู้ชม ใครมันมาเดินหลังกู โอเค โอเค อุ้ยเหล็ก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 สวย อู้ข้างล่างเหล็กเต็มไหมครับ โอเค ผมว่าอู้เหล็กเหล็ก สวยงาม เราอาจจะไม่ต้องเข้าไปข้างในก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้ เหล็กก็ค่อนข้างที่ โอเค โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราได้เหล็กมา เฮ้ยจะ40 อันแล้วผมว่าพอแล้วสำหรับการคราฟชุดเกราะนะแล้วก็คราฟอุปกรณ์ของเรา เพราะฉะนั้นโอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมน่าจะ ไม่มีตัวอะไร มาขวางทางเรานะ หวังว่านะครับ What?
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
กู <laughs> โอ้โห ไม่ตายด้วย monster กูตายจากตกที่สูง โคตรชอบเลยอย่างนี้นะ ให้มันได้อย่างนี้ดิคิง เก่งเหมือนกันนี่หว่าเราอ่ะ โธ่ ไม่ตายเพราะ monster ครับตายเพราะตกที่สูงโอ้ยโอ้ย โอเค เฮ้ย อะไรหายก็ได้แต่เหล็กอย่าหายก็พอนะครับ โอเคผมว่าผมขึ้นเลยดีกว่ามันไม่มีอะไรสำคัญแล้วคุณผู้ชม โอเค โอเค ใจเย็นนะพี่ โอเค ไม่มีอะไรหรอกนะครับแค่ Herobrine แค่มนุษย์ตาขาวคนนึงนะทำอะไรเราไม่ได้หรอกครับ ก็เดี๋ยวเรา ขับขวานไปตัดไม้ยังอยู่นะครับ ยังอยู่นะพี่ มันวาบมันวาบ ไม่มีแล้วไปแล้ว หมดแล้วเพื่อนหมดแล้ว Herobrine มันหมดก๊อกแค่นั้นแหละเว้ยมันไม่น่ากลัวหรอก Herobrine นะครับพี่ อุ้ยอุ้ยมึงก็มาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงมาแบบมีพูดหน่อยดิเอ้ยมานี่มานู่นนะมัน มานู่นว้าย ว้าย ว้าย มึงเข้าบ้านกูไม่ได้ว้ายมันเข้าบ้านได้ มันเข้าเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยเฮ้ย มันเอา กูจริงมันโอ้ยพี่ครับ มัน มึงเอาไงกับกูวะมึงจะอยู่ มึงจะอยู่ที่เดียวกูตลอดเลยไงวะ มึงจะตามกูทำไม ไปไกลๆนั่น มาเฮ้ยกูจะให้มึงชวนอยู่ด้วยกันกูจะชวนมึงอยู่บ้านกูอยู่แล้วเนี่ยฮะโอเคเดี๋ยวผมครับไอ้พวกอุปกรณ์กันแล้วกันเดี๋ยวครับมาเป็น อันนี้ก่อนแล้วกันครับนี่อันนี้ โอเค pickaxe shovel โอเค เรียบร้อยครับคุณผู้ชม ว้าว ตัวอะไร ผมไม่เคยเจอไอ้ตัวนี้นะเว้ยคุณผู้ชม ไอ้เชี่ยเวนอมเหรอ เหมือนเวนอมเลยอะนะครับมันคงไม่ทำอะไรเรา และคุณไม่ใช่พวกเดียวกับมันหรอกมั้งโอ เค ครับชุดเกราะก่อน1อันนะ สวยงามมาแล้ว1ผมลองวิธีนี้ดีไหมนะครับ เชื่อละไม้ผมเหลือ กี่อันโอเค ผมจะลองใช้วิธีนี้ดูเพื่ออ้าวมันหายไปแล้วอุ้ย โอ้โห อะไรของมึงแล้ว ฮะ ผมจะรีบ ตีแล้วรีบปิดนะ ฮึบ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  มันไปวางอะไรตรงนี้วะ โอ้ยกูจะทำภารกิจสำเร็จไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะ ชื่อแก่ปากโหว ผมก็ลืมเลยว่าผมมีเกาะเมื่อกี้ โอ้ยอุ้ยอ้าวหนึ่งในพวกมันแสดงว่าผมฆ่าผมก็นับแต้มดิเฮ้ยแต่แกะมันไม่น่าเท่าไหร่ป่ะ มา แกะดิเพื่อนมาลองดิเพื่อนมันจะแค่ไหนกันเชียวเองอะ โอเคตอนนี้ เราคาบชุดเกาะนะครับเราอันนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บน่าจะครบเลยปะน่าจะครบเลยปะ แล้วก็หมวกครับสวยงาม ชึบชึบชึบโอเค ผมคิดว่าผมพร้อมฮะตอนนี้ผมเหลือกี่ชีวิตนะ เหลืออีก8ชีวิตครับคุณผู้ชม น่าจะได้อยู่นะครับ ไปไหนละ โอเค เสียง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 โอ้ โอ้ โอ้ มาเพื่อน โอ้ยตัวนี้ไม่น่าเท่าไหร่วะแม็กแม่งบักกันเนี่ย เอาบักบักอุ้ย โอเค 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 ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ได้ตัวหนึ่งนะคุณผู้ชมแต่ไม่รู้จะนับดีไหมเนี่ยมัน มา กูนอนก่อนนะเพื่อน กูนอนก่อน อย่าบอกนะ
สวัสดีครับ
มาอีกแล้วเหรอ มา หนึ่งโต มาเข้าไม่ได้ปะอ้าว เข้าไม่ได้งี้อ้าวมึงปีน <laughs> นี่ไง free hit ดิครับ ยังไงอะ โอ้แล้วมันมีกล่องผมตรงนี้พอดี มาดิครับ free hit ดิครับอย่างนี้ ยังไงอะเอาปะล่ะ อุ๊ย อะไร ว้าวโอ้อะไรตัวอะไรเนี่ย คือตัวอะไรอะเพื่อนหืม เฮ้ยแม่งตีกระจก มันตีกระจกเข้ามา ใครชอบไปอย่างนี้ มันตีกระจก โอ้ มันตีกระจกเข้ามา ไม่เยอะ คุณผู้ชมครับ ผมว่าผมแพ้แน่เลยว่ะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเปลี่ยนกระจกทั้งหมดเนี่ยให้กลายเป็น trapdoor ทั้งหมดเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะได้ตี monster ได้นะครับแล้วก็เราจะปลอดภัยมากขึ้นด้วยนั่นเองนะจ๊ะจุ๊บๆ มาดิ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  มาดิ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  มาดิ มาดิ แล้วผมต้องมาฝั่งนี้ให้รอบมันมา มาดิ มันไปแล้ว อ้าว เฮ้ยกูโดนอะไร อ๋อโอเค โอเค ฮึบ รู้โอเคผมต้องเดินมาแล้วก็เดินกลับมันจะได้มาตีฟึบอ่ะนี่ไง แล้วก็เดินกลับให้มันล่วงมา ให้มันล่วงมา ล่วงดิ โอเค โอเค ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยผมมีโล่นี่ว่ะเอ้ยโอเคผมเข้าใจละ โอเค โอเค มันหายไปแล้วแน่เลย น่าจะหายไปแล้วคุณผู้ชม คุณผู้ดูเนี่ย หายไปแล้วเฮ้ยทำอะไรผมไม่ได้แล้วตอนคืนน่ะนะครับ มาดิตัวนั้นอะ แต่ผมยังฆ่าไม่ได้เหรอคุณผู้ชมครับ มาแล้ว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  มา <laughs> ให้กู free hit free hit ดิครับ free hit ดิครับ free hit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  ครับผมโอ้โธ่ มันทำอะไรผมไม่ได้แล้วอย่างนี้ เฮ้ยสบายใจเว้ย mod pack นี้มันทำอะไรผมไม่ได้วะ <laughs> เนี่ย อ๋อ นอนไม่ได้ monster อะไรอะ
A few moments later.
ได้เวลาตามล่าของมันแล้ววะทุกคนฝนหยุดตกแล้ว ผมว่า ไหวอยู่ ไหวอยู่ มา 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 เฮ้ยบักบักบัก สวยดีครับ free hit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  มาดิมึงไม่ตายแล้วดิอะ ฮะ ตายเป็นไหมเนี่ยโอ้โหเสียงโคตรดังผมเบากว่านี้นะ ตายให้กูเถอะ นี่ไงนี่ไง มาดิครับนี่แหละมันเป็นสูตรลับทางการค้าตายมึงตายเป็นไหมเนี่ยฮะ ตายเหอะนะพี่ เออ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  สุดยอดตายแล้วไอ้โกดแมนมันก็ไม่เท่าไหร่นี่ว่า <laughs> สะใจเฉยจริงๆ <laughs> เอ้ย โอเค โอเคมา อีกตัว มาอีกตัว มาอีกตัว มาอีกตัวเพื่อนอุ้ย มันตีกูเขียวปัดเลยหน้าเขียวปัดเลย มาดิ มาดิลงมาดิ เอาเลยไหมทุกคนบวกเลยไหมบวกเลยไหม มาดิ มาดิเอ้ย มาดิ อ้าวไปแล้วโธ่ ไม่เท่าไหร่เอ้ยมาเปล่ามึงอะมาเปล่ามึงอะมาเปล่าเฮ้ยเฮ้ยกูห้าวแล้วนะเว้ยเฮ้ยฮะ โธ่ไม่เท่าไหร่หรอกเว้ยจริงๆแล้ว mod pack นี้นะครับผมโชว์เลยแล้วกันนะ เอ้ยผมรู้แล้ววิธีการต่อสู้ต่อกรของมันทำยังไงอะครับผม เฮ้ย มา แก้การแล้วก็ตีการแล้วก็ตี การแล้วก็ตี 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 การแล้วก็ตีโอ้โหตาม step ง่ายๆ ของกล้วยๆใครๆก็ทำได้ใครๆก็ทำได้ ชิบหายละ โอ้ย อ่ะเดี๋ยวครับอ่ะเดี๋ยวครับอุ้ยจะตาย โอเคเดี๋ยว หิวก่อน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 มา อุ้ยจะตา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 ยขอหิวก่อนเฮ้ยไปแล้ว ไม่เท่าไหร่อ่ะครับผมบอกเลยนะคุณผู้ชมสำหรับ mod pack นี้ก็ มาดิมาดิไม่ว่า ไม่เข็ดไม่เข็ด ไม่เข็ดเหรอมึง ไม่เข็ดเหรอเพื่อน โอ๊ย ไม่เข็ด หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อน ผมว่าผมทำบั๊กมันอีกรอบดีกว่า มาดิมา มาดิมาเพื่อน เอ้ย มาดิมาดิ มาดิโอ้ โอ้โอ้โอเค โอ้ เอาดิ มาดิมาละเอามาละเอามา โอ้จะตาย ขอฮิวก่อนมันตีประมาณ3หลอดปะ โอเค น่าจะไปแล้วครับทุกคน เฮ้ แกะอาปากหวอเลย จะเอ จะเอ จะเอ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 เบบีจะเอโอ้ย ง่ายครับ easy ครับผมบอกเลยนะ โคตรจะ easy เลยครับ เฮ้ยมียากกว่านี้ไหมนะ เช้าแล้ว ถึงเวลาอะไรครับอะไรครับ อะไรครับพี่อัพ อัพ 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 เฮ้ย มา เข้ามาเพื่อน บักดิ บักดิบักดิ มันไม่บัก มัน ไม่บั๊กหรอกเหรอ?